เขตนะครับเพราะฉะนั้นถ้าตอนนี้เนี่ยเราก็เริ่มที่จะมีความมั่นใจนะครับว่าเราน่าจะนะครับบรรลุเป้าหมายในการหาเสียงเลือกตั้งครั้งนี้นะครับว่าอย่างน้อยที่สุดเรามั่นใจแล้วนะครับว่าทะลุ3หลักเกิน100เสียงแน่นอนอันที่2มีทิศทางที่ดีนะครับมีแนวโน้มที่ดีว่าเราจะสามารถทะลุไปจนถึง160เขตณปัจจุบันนะครับแล้วก็อาจจะทะลุมากไปกว่านั้นอีกก็เป็นได้ตอนนี้กำลังรอนั่งไล่โทรไล่คะแนนกับเขตที่เหลืออีกอยู่อีกประมาณ100กว่าเขตนะครับก็จะเห็นความชัดเจนมากขึ้นแต่ว่าสิ่งที่เป็นสาระสำคัญก็คือว่าผมในฐานะหัวหน้าพรรคก็ต้องขอบคุณทีมงานอาสาสมัครหัวคะแนนธรรมชาติแล้วก็เพื่อนๆทีมงานจังหวัดทุกคนที่ทำให้เราอย่างน้อยนะครับบรรลุเป้าหมายขององค์กรอย่างที่เคยได้สัญญากับประชาคมไว้นะครับ อันที่2อันที่3ครับก็ ผลก็ออกน่าจะชัดพอสมควรนะครับว่าโอกาสในการตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยเนี่ยแทบจะไม่มีเหลือแล้วนะครับถ้าเราดูตัวเลขณปัจจุบันไม่ว่าจะจากที่สื่อมวลชนรายงานนะครับจากการตรวจสอบของพรรคก้าวไกลเองก็แสดงให้เห็นว่า พรรคที่คะแนนเกิน100แน่นอนแล้วก็น่าจะตอนนี้มีแค่ก้าวไกลแล้วก็เพื่อไทยเท่านั้นนะครับส่วนพรรคขั้วรัฐบาลเดิมก็ดูว่าน่าจะยากที่จะมีโอกาสที่จะมีสสเกิน100เพราะฉะนั้นภาพที่พอที่จะอนุมานได้พอที่จะสรุปได้ก็คือรัฐบาลเสียงข้างน้อยตอนนี้ก็คงจะไม่มีนะครับก็หวังว่าคงจะใช้เวลาอีกไม่นานในการที่จะรวบรวมข้อมูลดูครับว่าตอนนี้ คะแนนออกมาเนี่ยใครที่จะเป็นอันดับหนึ่งแล้วก็เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลนะครับจุดยืนของพรรคก้าวไกลก็คงยังจะเหมือนเดิมนะครับไม่ว่าจะก่อนเลือกตั้งหรือว่า หลังเลือกตั้งนะครับว่าจุดยืนในการตั้งรัฐบาลของพรรคก้าวไกลก็คือมีลุงไม่มีเรามีเราไม่มีลุงเหมือนเดิมนะครับก็จะไม่มี2พรรคพรรคประชารัฐแล้วก็รวมไทยสร้างชาติอยู่ในสมการในการตั้งรัฐบาลของพรรคก้าวไกลนะครับอันที่2ก็ยังจะเหมือนเดิมครับว่าในการที่จะร่วมรัฐบาลกันก็จะมี MOU เป็นเงื่อนไขนะครับแล้วก็มีความโปร่งใสที่จะชี้แจงกับพี่น้องประชาชนตามที่ได้สัญญาไว้นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คงจะพูดอะไรมากไปกว่านี้ไม่ได้นะครับก็คงจะต้องดูให้คะแนนเข้ามาเรื่อยๆจนกว่าจะครบถึงจุดหนึ่งนะครับแล้วก็คงจะอาจจะมีการแถลงอีกสักครั้งหนึ่งไม่ภายในคืนนี้ก็วันพรุ่งนี้นะครับในส่วนของวันพรุ่งนี้ก็เราเรียกประชุมกรรมการบริหารพรรคนะครับว่าจะพูดคุยกันในเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลการทำ MOU เพื่อที่จะให้ตามกับที่เคยสัญญากับพี่น้องประชาชนไว้นะครับอันนี้ก็คงจะเป็น3ประเด็น3สาระสำคัญในการแถลงครั้งนี้ครับอันที่1ขอบคุณพี่น้องประชาชนขอบคุณอาสาสมัครที่ช่วยให้โหวต62ได้คะแนนมานะครับอันที่2ก็คงจะประกาศในความมั่นใจว่าอย่างน้อยเราได้ทำตามเป้าที่เป็นเป้าหมายในการเลือกตั้งครั้งนี้ในจำนวนเรื่องของจำนวนของสสอันสุดท้ายก็คงเป็นเรื่องความพร้อมในการจัดตั้งรัฐบาลร่วมกับ พรรคเพื่อไทยครับขอบคุณมากครับ